ตอนนี้นะคะอยู่ที่จตุจักรค่ะ มาแต่เช้าตรู่เลย วันนี้เราจะมาซื้อปลากันค่ะ วันนี้เขามีเขาเรียกว่าเป็นลานเร่นะ ก็คือว่าเป็นเหมือนกับว่าเขาจะเอาปลามาขายเป็นถุงๆแล้วก็เยอะๆอะฟาร์มเขาจะเอามา วันนี้จะมาซื้อปลาอะไรคะ
ปลาปลาที่สุภาพ
ปลาคราฟปลาคราฟเออ
เออ นี่คือลานเล่ที่เราจะมา หายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปถามเขาก่อน
มาผิดวัน คือไอ้ร้านเล่นั่นน่ะ วันนี้เดินเข้าไปอ้าวปิดหมดเลย จริง ๆ แล้วเขาต้องเป็นคืนอังคารต่อเช้าพุธแล้วก็วันพุธทั้งวัน แต่ป๊าไปดูคลิปเก่าเราแล้วพูดเราพูดว่าวันพุธวันพุธจริง ๆ เราก็เลยดันมาแบบคือนึกว่าคืนวันพุธต่อเช้าพฤหัสผิด เราต้องมาเมื่อวานนี้รออาทิตย์หน้า มันมาอาทิตย์ละครั้งโคตรป๋านี่หลอกเราผิดอีก
จริงเหรอ จะพา dekjew มาไงเวลา
ใช่ตอนเล็กๆอะป๊ามากระจิ๋วอะ
อืม
รอไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
เนี่ยเสลอแบบเนี้ย
เยอะคือเราอ่ะจะไม่ได้มาเน้นปลาที่สวยๆแพงๆไงปลาคราฟอ่ะเราเอาแบบที่มันแบบเยอะๆอ่ะเน้นปริมาณ เพราะว่าเราดูไม่เป็นเขาบอกว่าถ้าดูไม่เป็นก็ดีแล้ว อย่าดูเป็น เพราะถ้าดูเป็นอ่ะไอ้แบบไม่สวยจะไม่เอาเลยต้องไปซื้อสวยๆเท่านั้นอย่างเงี้ย ไปใหม่นะคะ ไปใหม่ก็คือว่าแก้ตัว <laughs> วันนี้เป็นเช้าวันพุธเอ่อ ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเกือบจะไปเมื่อคืนแล้วเนาะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนป๊าบอกว่า
นัด dekjew แล้ว dekjew ไปด้วย
นัดพิมพ์นัดแม่อะไรเรียบร้อยปรากฏแม่ก็เอะใจว่าอ่ะเดี๋ยวเช็คดูชัวร์ๆอีกทีซิปรากฏว่าไปเช็คดูอ่ะข้อมูลในเว็บหลายคนที่ไปแล้วทำรีวิวเขาก็บอกมาว่าตลาดเล่ปลากลางขายปลาถุงกลางคืนไม่มีแล้วนะคะก็เลยบอกเฮ้ยไม่มีเราก็เลยไป search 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 เออหลายหลายคนก็บอกไม่มีไม่มีคือณตอนนี้เนี่ยเดือนเมษาหกปีหกหกนะข้อมูลนะตอนนี้ตลาดเล่ปลาเนี่ยไม่มีกลางคืนแล้วจะมีแต่วันพุธตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นพอมาสายๆเนี่ยจะเก้าโมงไม่มีที่จอดรถเดี๋ยวป๊าลงไปคนเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวแม่ไปขับวนแล้วมารับ
แต่นี้จะเป็นร้านธรรมดาก่อน ร้านเล่จะอยู่ถัดไป ถ้าไม่ได้เป็นใส่ถุงอ่ะเป็นร้านธรรมดาเนี่ย สี่ตัวห้าร้อยอุ้ยก็ไม่แพงนะ สี่ตัวห้าร้อยนี่ลูกปลานอก เจอแล้วร้านเล่อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้แต่มันก็ยังน้อยกว่าเมื่อก่อนนะสมัยก่อนที่ป๊าป๊าเคยมากับ dekjew อ่ะมันเยอะกว่านี้เยอะเลย นี่เป็นพวกปลา อ๋อปลาคาร์ฟเนี่ยตัวเล็กมาก ตัวเล็กมากตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบ เดี๋ยวต้องรอเก้าโมงมันถึงจะเต็ม ไม่มีพวกนี้เป็น ปลา สอดปลาตัวเล็ก ปลาหางนกยูงปลาทองนี่เป็นปลาทอง ปลาคาร์ฟก็มีมีอยู่น้อยมากเลย
เอาเอาแค่นั้นดีกว่า
เหมือนเหมือนกันก็จะเป็น หางนกยูงปลาทอง ปลาสอด หมดแล้วมีน้อยมาก สมัยก่อนที่ป้ากับเด็กจิ๋วมาร้านเล่มันจะใหญ่กว่านี้และร้านแน่นกว่านี้เยอะมาก หมดแล้วไม่มีนะ ไม่มีสิ่งที่เราต้องการไม่มีปลาคาร์ฟแบบเยอะๆนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูร้านธรรมดานี่แหละ ธรรมดาก็มีหลายร้านมากมีเป็นสิบสิบร้านเลยอะปลาคาร์ฟเนี่ย นี่ตัวสองร้อยลูกปลานอกอ่ะ เราก็ดูไม่เป็นนะไม่รู้นอกจริงหรือนอกไม่จริงนะ ตอนนี้ใหญ่มาก เราเลือกที่เราชอบเลย ดูไม่เป็นตอนนี้มาอีกร้านหนึ่งนี่ก็เขียนว่าลูกปลานอก ไซส์ดีเท่าไหร่ครับ นี่ตัวสองร้อย ว่าจะเอาไซส์นี้กัน ตัวสองร้อยสิบแถมสองหนึ่งตัวนี้ ตัวที่สอง เออ ขาวล้วนอ่ะให้พยายามคล้ายๆกันนั่นแหละไม่มีความรู้นะอ่ะ สิบสองตัว
ไปทำไมไม่ปลุกคะ
ปลุกแล้วไม่ยอมตื่น <laughs> สรุปแล้วคือ
ซื้อสรุปว่าไปซื้อ
สิบสองตัวสองพัน
ซื้อตลาดธรรมดาไม่ไม่ใช่ตลาดเล่เพราะว่าตลาดเล่อะมันไม่ม
เดี๋ยวหนูไม่ไป
ี
อืม
ทำไมอะคะ
เออนี่ไปธรรมดาเลย
มันเหมือนมันเปลี่ยนไปมันน้อยมาก แล้วก็ซื้ออาหารปลามาถุงละเจ็ดร้อยกว่าบาท ไม่รู้เลยนะ เราซื้อแบบมั่วๆมาเลย เอ่อออปติมัมอะไรไม่รู้
ไม่เราให้เขาแนะนำป่ะหรือยังไง
ก็เขาแนะนำอ่ะ ที่ร้านแนะนำไฮโปร
เขาบอกว่าอันนี้โอเค
แต่เราไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนเลย
ไม่รู้เลยซื้อมั่วๆ อันนี้แบบถูกเจ็ดร้อยกว่าบาท แบบแพงพันกว่าบาทก็มี
โอ้โหมัดแบบแบบมัดแบบแน่นมาก
อันนี้เรามาลอยน้ำสักครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวก็จะปล่อย
เขาเรียกว่าปรับอุณหภูมิใช่ไหม
อืม
เฮ้ยมีปลาหลุดมาตัวนึงแล้ว
ไม่ใช่อะไรอีป้อมเอามา
อีป้อมอ่ะไปเอามาลงอ่ะ
อีป้อมอยู่ดีๆก็เอามาใส่หนึ่งตัวจากไหนไม่รู้
สองตัวเล็กๆเห็นไหม
เออสองตัวสองตัวสีดำกับสีขาวไม่มีน้ำมันออกโอ้โหกระชอนก็ใหญ่มันจะเข้าไปในนี้ได้อะปะ
ไม่มีอ่ะลืมซื้อกระชอนมา
ไม่ได้ดูดิถุงแค่นี้เอง
เข้าไม่ได้
อ้าวทำไงดีคะ
เอาเอามือจับเขาออกมา
เขาใครจะกล้าจับอ่ะ
แม่
หนู
จริงเหรอ
หนูกล้าจับ
อ่ะอ่ะเอาเลย
อ่ะเอากระชอนออกไม่ไม่มีทางอ่ะเอาพาดไว้ก่อน
เอ้ยแม่ทำให้ดูก่อนหนูไม่รู้จะทำยังไง แม่ทำเลยค่ะ
มันจะกัดได้ไหมอ่ะอ่ะพิมจับ
ปลาคาร์ฟ
มันดูดมันไม่กัด
มันเป็นปลาสุภาพคุณแม่
คือกลัวมันบาดเจ็บแค่นั้นแหละ
แม่ก็ทำมันเบาๆสิคะ
พิมพ์อย่าให้น้ำมันออกมานะหนูจับมั่นๆนะไม่เอาน้ำมันนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดิ้นสิคะเขาดิ้นเขาดิ้น
เด็กจิ๋วตั้งชื่อด้วยค่ะ ตัวแรก่
หนึ
ชื่ออะไรคะ
ง ชื่ออะไร
เอิ่มหนูจะจำได้เหรอคะ
เบอร์หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าตัวที่สองมาแล้วอ่าตัวแรกชื่ออะไรเด็กจิ๋ว
อันนี้ชื่อ
เนี่ย
ส้มหนึ่งส้มสองค่ะ
ส้มหนึ่งส้มสองลงไปแล้ว
ยากมากอ่ะส้มสามมา
เฮ้ยตอนที่ร้านปลาก็ว่าตัวมันใหญ่อยู่นะ
เอ้ยส้มจี๊ดส้มจืด
ส้มจืดโอเคพอมาลงบ่อมันเล็กเลยแคมุน
อือ เอิ่มอันนี้ส้มเน่า
ส้มดำ
เฮ้ยทำไมชื่อกันนะเดี๋ยวจับดีๆจับดีมัน
ก็มีสีดำแล้ว ส้มจี๊ดส้มจืดส้มดำ
เอาไปจับอย่างนี้เพราะว่าถ้าลึกมากแล้วมันยากอย่าให้มันลึกมาก เออ
อุ้ยแคมุนเก่งจริงเลยอะ
อันนี้เอ่มส้มไต้หวันค่ะ
ส้มแมนดารินอ๋อส้มไต้หวันอ่ะหมดแล้วป๊า
ไต้หวัน เฮ้ยตัวเล็กของไอ้ป้อมเขาไปว่ายรวมฝูงอะเห็นไหม
เออใช่
ใช่
เพราะปลาคาร์ฟเนี่ยเขาจะมีจ่าฝูงไว้ว่ายตามกันนะ
เหรอคะ
อืม
อาม่ามาดูปลา หืม อะไรนะ
นี่ส้มอะไรครับเด็กจิ๋ว
เอ่มเอ่อ ส้มเขียวหวานค่ะ
ส้มเขียว เดี๋ยวพิมพ์จับขึ้นมาดีๆก่อนมันลึก
อันนี้อะไรดีอ่ะ
โอ้
ส้มดิบ
ส้มดิบ
อ่ะ
ตอนนี้ก็ปล่อยหมดแล้วนะคะ
มีขาวขาวนวลหนึ่งตัวแล้วก็ตัวเล็กเห็นปะตัวจิ๋วจิ๋วอ่ะอันนั้นคือ
เรียบร้อย เขามาจอยด้วยอ่ะ
ป่าอีป้อมจริงๆมันมีสองตัวนี่อ๋อนั่นไงนั่นไงขาวจั๊วตัวหนึ่ง
นี่ไงคะ อืม
ดำลายแต่ป้าไม่ได้ซื้อดำลายแบบของอีป้อมมาเลยเนาะ
ไม่ชอบ
ใช่ค่ะ
ไม่ชอบชอบแดงๆใช่ไหมก็จะมีแดงแดงขาวแดงส้มดำไอ้แดงส้มดำขาว
ผมพอมาลงบ่อแล้วมันดูน้อยมากไปเลยค่ะ
เออ
ปลาต้องซื้อมาเพิ่มแล้วค่ะ
นี่สิบตัวแล้วเหรอสิบสองตัว
สิบสอง
โอเคลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อจากนี้เนี่ยป๊าป๊าจะซื้อปลามาเพิ่มอีกเยอะแค่ไหนนะคะ บ๊ายบาย